ครับสวัสดีครับพ้อกันที่เก่านะพี่น้องไร่สวน TP ฟาร์มเกษตรกรยุคใหม่นะครับกับเสาร์นี้นะครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่นะครับสิงหาคมสองห้าหกแปดพี่น้องกับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ คันแทนาทองคำนะครับ พี่น้อง ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าผมอยู่บริเวณนี้ก็จะพามาเบิ่งเห็ดนะครับ เห็ดระโงกนะครับ ที่ห้อย เห็ดเชื้อเองลงเชื้อไปนะครับ ตอนนี้นะครับเพิ่นเกิดมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ น้อง การนี้คือเพิ่นเฮาบ่ได้ตันนะครับ ก็คือเพิ่นใน ลอยเกิดนะครับลอยเกิดแล้วเพิ่งมาเห็น ไอ ตรงนี้นะครับคลิปที่แล้วนะครับก็เพิ่งเกิดไปพี่น้อง อันนี้ก็คือ รอบที่สองรอบที่สามนะครับ รอบแรกได้ว่าหลายนะครับรอบที่สองที่ว่าเป็นมูยังไงพี่น้องบริเวณตรงนี้นะครับ นี่รอบที่สามพี่น้อง ลอยเกิดมานะครับบ่ได้ เบิ้งนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดแรกเลยพี่น้องอันนี้คือยางนาพี่น้องยางนาสิบปีแล้วนะครับเนี่ย ยางนาประมาณประมาณเก้าถึงสิบปีนะครับยางนาตัวนี้ รากฝอยเต็มเลยคันแท่หน้าเบิดแล้วนะครับ เสือเขาก็ใส่ทุกปีพี่น้อง ดอกบานเขาก็ฝังเติมนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ้งดอกงามๆพี่น้องพี่ เออพี่น้อง เป็นจีเป็นจีนะครับงามพี่น้องเนี่ย น้องเลย จะเป็นสีออกสมๆนะครับ ตรงนี้พี่น้อง สีออกสมๆ พี่น้อง ก็ ประมาณเดี๋ยวลองนับเบิ้งนะครับ ว่ามีจักดอก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดพี่น้องแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบประมาณสามสิบดอกพี่น้อง ก็ บริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาขามไปเบิ้งอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย คันเทนาก่อน พี่กับมีนะครับ ยังว่าได้พี่น้องสองดอกนะครับนะ ออกยังไม่เยอะนะครับ ผู้ใดเคยเบิ้งคลิปผมอยู่ตลอดนะครับตรงนี้นะครับ พี่น้องมันเคยเกิดเต็ม เป็นหมู่บักไงนะครับเต็มเลยนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ก็ยังยังบ่ทันหลายนะครับนี่พี่น้องอันนี้ก็จีสวยๆนะครับดอกน้อยๆสวยๆพี่น้อง กำลังพ่อเกียงนะครับ อันนี้บานแล้วนะครับ บานแล้วนะครับ นี่พี่น้อง นี่ครับคือไอ้สีสีเริ่มต้นของไอ้เชื้ออยู่นี่พี่น้องจะเป็นสีนี่นะครับ แล้วก็ผสมกันไปผสมกันมาพี่น้องเลยออกเป็นสีสมๆนะครับ นี่พื้นที่เพิ่นนะครับ มีป่าเพกนะครับ ต้นซาด ต้นซาดนะครับ แล้วก็ต้นยางนายางนานี่มาปลูกเพิ่มนะครับ ยางนามาปลูกเพิ่ม ต้นซาดนี่คือ เฮ้ยมีเมล็ดพันธุ์ของมันนะครับของมันนี่นี่เป็นน้ำมันคู่นะครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับก็ พามาเบิ่งเห็ดระโงกนะครับ ที่ เพิ่นเกิดขึ้นมานะครับ รอบที่น่าจะเป็นรอบที่สามแล้วนะครับ พี่น้อง ผลการเทนาทองคำนะครับสำหรับผู้ใด ที่ ชื่นชอบนะครับ การปลูกป่านะครับ แล้วก็ มักเห็ดระโงกเหลืองๆงามๆนะครับ กับบ่ต้องห่วงพี่น้องถ้าได้เกิดปีหนึ่งแล้วนะครับ ปีสองที่สามนะครับ เพิ่นสิ เพิ่มจำนวนขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าต้นต้นไม้ห้อย ห้อยใหญ่นะครับใหญ่แล้วก็อุดมความสมบูรณ์พี่น้อง ดอกเห็ดเขาก็จะหลายขึ้นไปตาม ไปตามความสมบูรณ์ของต้นไม้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ้งพี่น้อง ช่วงนี้นะครับกับพายุฝนเขามาเบิ้งกันนะครับว่า สิมีอีกบ่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ